นี่ครับผมท่านผู้ชมพ่อนาคสิมาทำพิธีนะครับเป็นว่าพ่อนาค
ครับ
ที่มาทำพิธีคือ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด
นิมนต์มาแล้วคือทำพิธีครับ
ครับผม
ทำพิธีขอ เพิ่นเพื่อว่าหลวงปู่ทวดนี่เพิ่นมาอยู่น้ำตะโดนแล้ว
ครับ
อยู่น้ำประมาณคาด30 กว่าปีได้ครับ
30 กว่าปีได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับผมหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เพาะมาเขียนเลขให้063ตรงๆเลยนะพอ
แม่น
งวดที่แล้วนะครับผม
เด้อหลวงพ่อใหญ่มื้อนี้มื้อสันวันดี ผู้ข้าขอของดับของดีนำนิมนต์มา อยู่ภาคเหนือก็ได้อยู่ภาคใต้ก็ได้อยู่เทิงเมียงสวรรค์ก็ได้ให้ลงมาเขียนของดับของดี ให้ลูกให้หลาน ก็มันทุกข์มันยากละจึงได้มาออกมาหากัน เกิดล่มหรือเปล่านะเกิดล่มมาหรอ
ลมแห้งมาแล้วลมมาแล้วท่านผู้ชม
นั่นแหละจังว่าเอาหางรางวัลที่หนึ่งได้หลวงพ่อใหญ่
จู่ๆลมมาเลยครับ
หางรางวัลที่หนึ่ง3 ตัว
นะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อนาคครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อนี้ครับผมท่านผู้ชมพ่อนาคสิมาทำพิธีนะครับเป็นว่าพ่อนาค
ครับ
ที่มาทำพิธีคือ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด
ครับผม
เพิ่นสีหอมมาเขียนเลขให้มาพอ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวให้พอจัดการเลยครับผมนะครับท่านผู้ชมที่ให้เห็นนะครับเพิ่นเตรียมของเตรียมยังเรียบร้อยแล้วนะครับกับพ่อนาคนะครับผมนะเป็นได้พอ พอคิดเพิ่นมาแล้วเพิ่นเขียนไงครับผมที่พอนิมนต์เพิ่นมาแล้ว
นิมนต์มาแล้วคือทำวิธีครับ
ครับผม
ทำวิธีขอ เพิ่นเพื่อว่าหลวงปู่ทวดนี่เพิ่นมาอยู่น้ำตะโดนแล้ว
ครับ แล้วพ่ออยากจะถามไหมหลวงปู่ทวดองค์นี้นี่ อยู่น้ำพอจักปีแล้วครับผม
อยู่น้ำประมาณคาด30 กว่าปีได้ครับ
30 กว่าปีได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูครับผมกับพ่อนาคนะครับพ่อนาคนี่เพิ่นสิทำพิธีนะครับกับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมเนาะซึ่งเพิ่นนิมนต์มาแล้วเมฆอยู่ข้างนอกนะพอเนาะ
ครับผม
มาทำอยู่ข้างนอกงวดที่แล้วครับผมหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เพาะมาเขียนเลขให้063ตรงๆเลยนะพอ
แมน
งวดที่แล้วนะครับผม งวดนี้ครับผม16 กุมภาพันธ์นี้2567นี้เดี๋ยวมาดูพ่อนาคทำพิธีครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ้งนะครับพ่อนาคนะครับ เพิ่นจะทำพิธีอันนี้เพิ่นนิมนต์หลวงปู่ทวดมาไว้หมู่นี้โดยตรงมาขอโชคขอลาภ เพิ่นสิเฮ็ดจังใดเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันแต่ผมก็เลยถามว่าพ่อ เอาหยังเตรียมไปเพิ่นว่าเพิ่นไหวแบบนี้แหละท่านผู้ชมเพิ่นเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเพิ่นเคยขอแบบนี้งวดที่แล้วเพิ่นก็ขอแบบนี้แหละปู่เพิ่นก็เลยให้มานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พ่อนาคนะครับที่ทุกคนถามหาทุกคนรอคอย อยากรู้ว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดหรือหลวงปู่ทวดเพิ่นเหาะมาเขียนเลขให้ตัวใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับกับพ่อนาคนะครับผม ตอนมาอยู่ใหม่ๆเป็นไงครับพ่อ
มาอยู่ใหม่ๆนี่คือว่าเพิ่นเขียนให้แล้วนี่ มือซื้อเลขนั่น ให้ว่ากินเบียร์กินหยังถ่าเลย เป๊ะเลย
คือให้เป๊ะเลยมาพ่อ
ให้เป๊ะเลยถือหลายครั้งแล้ว สิบ่80กว่างวดแล้วบ่ ตอนนั้นนับเบิ่ง10กว่างวดได้เยอะ ฟังแต่ว่า30กว่าปีเนาะมาอยู่นำ
ครับมาอยู่น้ำพรปะ
แม่น เป็นอยู่จนว่าผู้ใดท้าทายผิดพลาด ส่งอยากตีอยากฆ่านี่ตายโหงเด้ เป็นมา3 คนเลยเด้
ครับพ่อ
เพิ่นนำเพิ่นติดตามตลอดไปใส่มาใส่หิงนำดี เพิ่นฮักปานนั้นล่ะศิษย์ของเพิ่น เพิ่นฮักแบบ คือลูกเพิ่นเลยล่ะไป
ครับผม นะครับท่านผู้ชมนะก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพิ่นมาทำพิธีนะครับทุกครั้งนะครับผมท่านผู้ชม นะครับนี่แหละครับพิธีเพิ่นขอนะครับผม คือการขอแต่ละท่านแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมพิธีไผพิธีมันเพราะว่าขอมาคือกัน นะครับการขอแต่ละแบบแต่ละคนเพิ่นมาคือกันเพิ่นขอที่ขอแบบเนี้ย กับเพิ่นขอย้อนเข่า063นะครับเพิ่นก็ขอแบบนี้แหละครับ นะครับพอนาคนะครับผมนะพอนาค นะครับ มาที่นี่พอได้คุยกับ ปู่ไปคุยกับปู่ทวดไปที่ได้สัมผัส
คุยแล้ว
ครับเพิ่นว่าจังไดแน่ครับคุณพ่อ
เพิ่นว่า ก็เลยว่านิมนต์ออกไปทางนอก สิทำพิธีเพราะว่ามีหมู่มาหา
ครับ
ดอก มีหมู่มาหาก็เลยนิมนต์ออกมาทางนอกเพิ่นก็ฮู้แล้ว
ครับผม
ทำพิธีขอมาขอทางนอกเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
คันบ่ได้ก็สิย้ำอีกเที่ยที่สอง เที่ยที่สองก็เป็นวันศุกร์นี่ละเบิ่งมื้อเบิ่งเว้นไว้แล้ว
ครับผม
ลม
ลมครับพ่อ
ไม่มีแนวบังลมเนาะ ไม่มีแนวบังลมนี่บังลมดีป่ะ
นี่ครับหลวงปู่ทวดครับผม เจ้างวดนี้พ่อมั่นใจว่าปู่ปฏิไม่ให้พ่ออีก
คือว่า <coughs> แนวหมู่นี่เนาะแนวสิ่งบ่เห็นโตนี่
ครับ
คันเพิ่นมาคือเห็น เห็นบ่มาคือบ่เห็น ออกมาจังนะ
ครับ ตัวเที่ยวนี้ให้ปู่มาเขียนให้ได้พอเด้อ
ครับผม
เขียนให้เลยเดี๋ยวพองวดนี้ครับผมท่านผู้ชม พอเพิ่นทำพิธีให้นะครับผมเนาะที่เขียนเลขให้มาพอมานี่
แม่น
แม่นครับ
นิมนต์เราออกมาทางนอกแล้ว ขอของดับของดีนำเพิ่น
ครับ
เราเพิ่นเคยให้มาอยู่ประจำ
เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ เด้อหลวงพ่อใหญ่มื้อนี้มื้อสันวันดี ผู้ข้าขอของดับของดีนำอยู่ภาคเหนือก็ได้อยู่ภาคใต้ก็ได้อยู่เทิงเมืองสวรรค์ก็ได้ให้ลงมาเขียนของดับของดี ให้ลูกให้หลาน ก็มันทุกข์มันยากละจึงได้มาออกมาหากัน เกิดล่มเลยป่ะ เกิดล่มมากหรอก
ลมแห้งมาแล้วลมมาแล้วท่านผู้ชม
นั่นแหละจังว่าเอาหางรางวัลที่หนึ่งได้หลวงพ่อใหญ่
จู่ๆลมมาเลยครับ
หางรางวัลที่หนึ่ง3 ตัว หรือว่า2 ตัวขันเด็ดเด็ด เอาเด็ดเด็ด เอาทั้งบนทั้งล่าง3 ตัวบนต้องซื้อลอตเตอรี่ได้ ขัน2 ตัวนั่นมันหายากมันหาซื้อบ่ได้ได้อยู่มันบ่หาหลักบ่ได้ เอา3 ตัวหางรางวัลที่หนึ่งเขียนชัดๆแล้วก็2 ตัวทั้งใต้แบบเก่าคือเคยมาเขียนนั่นละ เอามันบ่อยากเว้ามากมายหลายความ เอาแขนๆทั้งสี่ละสาธุ อ่ะแล้วแล้วเด้ บัด
อืม
กินน้ำกินในเว้ากัน
พอ ที่นี่ นะครับ เดี๋ยวจะพอเพิ่นบอกให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นได้กราบบอกปู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นกะ สิมีการเขียนเลขเห็นไหมพอ
แม่น
ครับผม นะครับ
ลังเทียออกอยู่แก้วทูบก็มีต่อ
ให้เห็นมาพอ
แม่นเคยถือแล้วอยู่แก้วทูบ
นะครับ
ลังเทียก็อยู่จานดอกไม้ก็มี
อืม
ล่องกูแนวเด้พ่อใหญ่นี่
อืม
ล่องทุกแนวทุกอย่างพร้อม
ครับ
บานี้ลังเทียก็ บักขามโลนลงมา
อืม
นอนอยู่อูก็เห็น3
อืม
ตัวเที่ยวนั้นมันจ่อมือที่ออกจ้องมืออื่นเนี่ย
ครับ
ไปหาลอตเตอรี่บ่ได้เขาก็ว่าผู้ขายเขาก็ว่า เจ้าซื้อใต้ดินเอา
อืม
บ่ได้ดอกมันบ่มีมันจ่อมือเรานะ
อืม
บ้านนี่พ่อดีก็มายำใบนี่แล้วนี่
ครับผม
<laughs> ยำใบนี่เราลืมเลขตัวมันเขียนให้
อืม
คิดว่าออกเลยบ้านนี้พ่อ
อืม
เที่ยวนั่นคือเพิ่นเขียน517ให้ขอเพิ่น
ตะกี้นักตะพุ่นนั่นปะ
เว้าไม่คือว่าตั้งแต่
แมนครับผมตาโดนๆแหละครับ
2-3 ปีขึ้นหลัง
อืม
บ้านก็ออกแบบใดก็ออก597เลย
อืม ครับผม
ก็เลยเครียดให้เจ้าของจนบ่ฮู้จักสิเหตุการณ์เฮ็ดงานมื้อนั้น
อืม
ก็ไปทำงาน
ครับ
บ้านก็เลย โอ้บ้านเอา คิดดีๆ
ครับผม
สร้างสรรค์ใหม่ มันเข้ามาแล้วปีใหม่
อืม
พ.ศ. ก็ กลายหนีไปแล้ว
ครับผม
สร้างสรรค์ใหม่บ้านยันนี่ยากหลายนี่สิ่งหลายอย่างอยู่
อืม ครับพ่อ
มอเตอร์ไซค์กับบ่ท่านมีงวดให้เขา
อืม
ขาดอยู่ตั้งหลายหมื่น
บัดที่นี่พอ ผมถามนะครับบัดที่นี่เดี๋ยวหลังจากพอทำพิธีแล้วบ่ล่ะ หลังจากพอทำพิธีแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เฮ็ดจังใดเฮาจังสิได้ฮู้ตัวเลขครับผม
ต้องเป็น
ณ ณตอนนี้ไหมครับ
ณตอนนี้แต่ว่าเป็นข้าวๆตัวหนึ่งอะละ
ข่าวๆตัวหนึงกันบ่
ตัวหนึ่ง
อ่า
มันเป็น มันเป็นแบบหัศจรรย์ซื่อ
ครับ
หัศจรรย์คือมื้อนั้นนั่งฟังวิทยุอยู่ตอนเช้าสวยๆอย่างน้อย
อืม
วิทยุ หนังยางวิทยุเนี่ยยางในมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็เลยกระเด็นออก จากวิทยุปิ้งไปทางเว้นออก
ครับ
เลขอยู่หันมันมีเลขตัวใหญ่กว่าหมู่น่ะคือเป็นเลข
อื
268
ม
ตัวน้อยของมันก็อยู่วิทยุนั่นเป็น88
88กับ10ที่พ่อบอกมันนั่น
กับ 10
อืม
บาดนี้จากหันมากก็ มาเสียงเบิง
ครับ
พอมาเสียงเบิงขึ้นที่
อืม
3ฝันว่าพี่สาวนั่นเอาข้าวเหนียวนี่ไว้ให้ห่อบักใหญ่ในตู้ ตื่นยามเช้ามา ว่ามันเป็นของจริงไปเปิดหาข้าวเหนียวบ่มี
อืม
คือว่าฝันแบบนี้ก็ สงสัยแน่แล้วล่ะเพราะว่าเลขตัวนี้ได้แบบหัศจรรย์คล้ายๆกับ
ครับ
เพิ่นมาเขียนให้ตะกี้ตะกอนหลายปีมันเสียงจังใดกับว่าฝันก็ออกคือเก่า
อืม
เที่ยวนั้น
ครับผม
ไปเขียนให้อยู่โคราช
ครับ
ไปกรุงเทพเอาใบขอนี่กระดาษขาวๆที่ เล่านางทับอยู่นี่ไปนำใส่ถุงเสียไปนำ
อืม
ไปเขียนให้กลางทาง
ครับพอ
ก็ไปเขียนตะเศร้ามี6ตัวเดียว
อืม
มี6ตัวเดียวก็ไปเขียนให้อีกเป็นเลข552ตัว
อืม ครับ
บัดพ่อไปฮอดกรุงเทพแล้ว ผมก็บ่กินข้าวจักค่ำดอกมื้อนั่นเพราะว่าดีใจแห้ง เมียบ่ให้เงินจักบาท
อืม
เมียบอกว่าไปขายหน้าแม่เจ้ามาซื้อเอา
อืม
บาดนี้เฮ้ย มันเว้าจังใดคือเว้าจังซันผู้เมียก็ได้เลยคิดนะ
อืม
เลยเว้าไม่เอาไม้ข่อยจักพันในเฒ่าว่าให้พันก็ให้
ครับผม
500 สิไปซื้อใต้ดิน เขาก็ว่าไปขายหน้าแม่เจ้ามาซื้อเอาขันเจ้ามักเลข
อืม
บาดนี้ออกเต็มๆครับ
ครับพอ
ออกเต็มๆคือออกแบบใด เขียนให้655แต่เช้ามี6ตัวเดียว
ตะกี้เห็นปะ
แมนที่ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะที่เว้าเย็น
อืม ครับผม อ่ะโอเคพอ เดี๋ยวกะ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันคือพอเขาก็ขอเพิ่นมื้อนี้เนาะขอเพิ่นให้เพิ่นมาเขียนให้มื้อนี้เนาะ
ครับขอแล้วตอนนี้ทำพิธีแล้วครับ
อืม ครับผมทำพิธีแล้ว
ทำพิธีเสร็จแล้ว
แม่นเดี๋ยวเขาก็ถามเบิ่งพอเบิ่งหันท่านผู้ชมเพิ่นจุดธูปพร้อมเนาะ พอจุดธูปหนึงแล้วพอเนาะเออ
จุดธูปแล้ว
จุดธูปอันหนึงเดี๋ยวมาเบิ่งกันแล้วก็ กับใบไอ้ที่ว่ากระดาษที่พอเสี่ยงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบ่พอ
แม่น
เสี่ยงไว้เออ ให้เพิ่นมาเขียนให้ นะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าที่นี่เป็นเวลาเพิ่นมาเนี่ย กลิ่นเพิ่นหอมบ่พอเวลาเพิ่นมาหา
เพิ่นมาหาก็กลิ่นหอมเป็นคล้ายๆกับกลิ่นดอกไม้
อืม อืม
หอมนวลๆอ่อนๆ คล้ายๆกับดอกมะลิแหละครับ
อืม ครับ
กินแต่พ่อเรามักดอกมะลิ
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่นะ
ครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดตอนแรกอะ
อืม
บูชามาจากกรุงเทพ
อืม
ต่อมาก็เอาขึ้นมาไว้บ้านประมาณ3 ปีกว่า
ครับ
จนเกิดอภินิหาร
อืม
หอมาเข้าความฝันผมนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เลยว่า เราก็เว้าแบบนี้เทศ
อืม
ลุกขึ้นมานี่หน่อยสิ
ครับ
ครับถ้าอยาก <coughs> เราก็เลยว่าแบบนี้ก็เลยลุกขึ้นมา
ครับ
วิญญาณต่อวิญญาณนะครับ มาคุยนำ
อืม
บ้านนี้ก็ถ้าอยากได้ของดับของดี ให้แต่งเอาทำเอานะทิศนะ อาตมาจะไปแล้วนะ
อืม
ปรากฏว่าดากตูดเล่านั่นบ่ถึงหันหิ่งพาแล้วครับ
ครับ
ประมาณคืบหนึ่ง
อืม
บ้านนี้พ่อเว้าซ้ำนั่นแล้วอาตมาจะไปแล้วนะก็เลยหอวิทลอดสังกะสีไปจ่อย
อืม
จากหันมากก็ใกล้ๆหวยสิออกเลขสิออกก็เลยทำวิธีเบิง
ครับ
เป็นเรื่องจริงบ่นอ บ้านก็มาทำวิธีเบิงเป็นเรื่องจริง
อืม อืม
ที่ว่าเราหอมาคุยนำ
งวดที่แล้วพ่อก็ทำพิธีแบบนี้ที่ว่าเขา063นี่นะ
งวดที่แรกก็ทำวิธีแบบนี้ละ
063เต็มๆเลยงวดที่แล้ว
063เต็มๆเลย
อืม นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับผมพอนาดนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะพอเนาะ
แม่นสิ่งที่เป็นวิญญาณครับ
อืม ครับ
มีแสงสว่างแสงอาทิตย์แดดส่องก็เลยเบิ่งก็เห็น
อืม
มั่งกล้องอยู่ดอกคันเพิ่นมา
ครับ คือว่าไงให้เพิ่นเขียนมันนี้นะพอเนาะ
ให้ไปเขียนมันนี่ละ
ครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับกับเบื้องไว้เป็นแนวทางนะครับ กับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะพอเนาะ
ครับหลวงปู่ทวดเขียน
เพิ่นที่เพิ่นสิให้นะครับ คือพอเพิ่นเสียงธูปแล้วก็กับเสียงกระดาษตรงที่ เพิ่นสิให้หลวงปู่ทวดเขียนให้นะครับผมนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่าพอเพิ่นสิเสียงในตัวใดแบบใด นะครับ พอเว้าเรื่องที่พ่อไอ้ ก่อนพอสิมาพ่อหลวงปู่ทวดแล้วพ่อเป็นจั่งใดที่เพิ่นมาอยู่กับพ่อนี่คนเฮาเนี่ยถ้าบ่มีบุญอีหลีนี่เพิ่นบ่มาอยู่กับเฮาเป็นบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
อืม
บ่มาอยู่ยังไงแนวหมู่นี่
อืม
มีบุญบักเติบหนึ่งเลยล่ะ
ครับ
ส่วนมากคนอยู่ในประเทศไทยเขานี่ บ่มีพระหอมาอยู่นำจังซี่เด้ครับ ตามหลัก
อืม
หาบ่พอยังไง
ครับ
คือตอนผมบูชามากับบูชาอยู่กรุงเทพ
ครับ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งมื้อนั้นบ่ออกรถไปเรียนหาเงินก็ได้หยุดกัน
อืม
ถือมาเอาไหมจ้าเอาไหมจ้า
อืม
อะไรน้อง บูชาพระไหม
อืม
พ่อเหลียวเบิ่งแล้วก็ขนชิงลุกครับ
ครับ
ขนชิงลุกขนหัวลุกเอ้าก็เป็นทรงนี้ลักษณะนี้บ่อนอยากมาอยู่นำบ่
อืม
ก็เลยบูชา เท่าไหร่ครับ39 บาท
อืม
ก็เลยเอาเงินให้เขา40 บาทเขาก็เลยไปเหลือองค์เดียวเรียกบ่ได้แล้ว
ครับ อืม
พ่อมา บ้านก็เลยนิมนต์ขึ้นมาไว้บ้านใบซองจากกรุงเทพมา 3 ปีกว่าครับอภินิหาร
ครับ อืม
หอมาเข้าความฝัน
ครับ
ก็เป็นเรื่องจริงอยู่ทุกมื้อนี่ครับทุกมื้อทุกเว้นนี่ครับ
อืม ครับ โอ้เพิ่นหอเขามาขอความฝันเขาเลย
แม่น
ได้มาเว้ากับพ่อป่ะครับเว้า
เว้ากันคุยกันคักๆแหละกับเรา
คือคุยในความฝัน
คุยในความฝันนั่นคุ้มผ้าเหลืองมา คุ้มผ้าเหลืองมานี่คล้ายๆกับ มรณภาพตายนี่ตายคาผ้าเหลือง สำหรับพระองค์นี้
ครับ
อายุ100 ปีเต็ม
100 ปีเต็ม
อันหนังสือประวัติมาแล้ว100 ปีเต็มเป๊ะเลย
ครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด นะครับท่านผู้ชม เอาพอเดี๋ยวเราหยิบกระดาษมากระดาษพอเพิ่นเขียนให้ไป นะครับพอ เบิ่งจากพอนาคเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นเสียงนะครับเพิ่นเสียงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพิ่นก็เอากระดาษมานำนะครับ เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้านะเพิ่นสิเขียนให้ เป็นคือจังเป็นคำหมากคำพูดที่เพิ่นเขียนให้ไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะ มีบ่พอ ถึงไหน เพิ่นเห็นตัวใด
เพิ่นให้ เบิ่งตัวแรก คือเลข2นี่
ว่าไงงวดที่แล้วเพิ่นก็เขียนให้แบบนี้นะพอ
งวดที่แล้วก็เขียนให้แบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมเบิ่งกันนะพอ ให้ FC เพิ่นเบิ่งกันนะ แล้วกันนะพอ นะครับท่านผู้ชมมันเป็นคล้ายๆคือจัง คำหมากคำพูดนะพอเนาะ เห็นบ่พอ
แม่น
มันเป็น2 2 0 206 286บ่พอ
2ว่ามัน28 286นี่ล่ะ
นี่ไหมครับท่านผู้ชม286บ่ เอ้าแต่ว่า286มันก็ตัวเดียวกับพอต่อ ที่พอเห็นเลขวิทยุ268
เลขวิทยุนั่นที่ว่าเกิดอภินิหารเนี่ยเป็น268
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม คล้ายๆเป็น286นะครับท่านผู้ชมเนี่ย286หรือ2206หรือเปล่าพอ เนาะ286ประมาณนี้ นะครับ เพิ่นเสี่ยงไว้ใต้ฐานนะครับ งวดนี้ปังแน่นอนพอๆเนาะ286 268เนาะ
สิบ่แม่นอยู่บ่
นะครับ แต่ว่าพอเพิ่นเสี่ยงเลขถูกมีเลข2ก็ได้พอ นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดเบิ่งเป็น เบิ่งเป็นกับเมนมากครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคน นะครับ กับเลขพอนาคที่มันเสี่ยงจาก หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นเสี่ยงแบบนี้แหละได้มา063นะพอเนาะ
ครับ เดือนมา063
งวดนี้ปังๆครับผมท่านผู้ชม เป็น206หรือ286ครับตามนั้นครับผมเดี๋ยวไปดูเลขทูปกันครับ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เลขทูปครับผมที่พ่อนาคเพิ่นเสี่ยงที่หลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ 42อีหยังนี่
7
427บ่พอหรือ42หยัง421บ่
1ก็คือ7ก็คือ
นะครับ ถ้าบ่421กับ427นะครับผม ถ้าไม่421ก็427หรือ429 เก้าก็คือได้พอ
เก้าก็คือ
เอ้าถ้าว่าเก้ามันก็มีตรงกับ2 6 6กับเก้าตัวเดียวกัน
แม่นหกเก้าตัวเดียวกันเอาซะแต่
6กับ9ตัวเดียวกันนะพอเนาะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
421 427 429ครับผมตามนั้นเลยครับ นะครับผม โอเคครับชม คุยกันอยู่ดีๆกับพ่อนาคครับผมกำลังจะปิดกล้อง จู่ๆธูปแตกพอ ธูปแตกครับผมท่านผู้ชมธูปแตกครับ
ธูปแตก
ล้มแตกเลยครับผมเห็นเลยครับ โอ้โหผมว่าปังแน่ครับผมงวดนี้ครับผมปังแน่นอนครับ สุดยอดครับผมนะครับโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับกับพ่อนาคนะครับผมซึ่งนิมนต์ปู่ทวด
หลวงปู่
หลวงปู่ทวดมาขออยู่เนาะเพิ่นเขียนให้เรียบร้อยนะครับคือกระดาษใบนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ที่พอเสี่ยงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่พอมานี่ นะครับท่านผู้ชมกับกระดาษใบนี้เห็นเป็น206หรือ286นะครับแต่ว่ามันไปตรงกันกับเลขพอที่คลิปแรกเนี่ยที่พอบอกว่าเห็นเลขวิทยุ268 286 นะครับแล้วก็มาเลขทูปเป็น421
แมน แมน
427 429นะครับขอให้โชคดีนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นเสี่ยงแบบนี้แหละได้มา063ตรงๆมันพอ
063ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับกับพ่อนาคนะครับผมนะ ก็ลองเบิ่งหาเพิ่นให้โชคให้ลาภกับ เพิ่นเคย ซื้อกับหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลเขียนนะพอเนาะ
ครับ
โอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับเพิ่นกะเอาซ้ำนี่แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะพอเนาะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับเฮงๆรวยครับผมสวัสดีครับ